วู้ อันนี้ this is school this is school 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 ล้างสะอาดอ่ะไปดูต่อ หุ้ย อ๋อ คิดในแง่ดีเขาอาจจะตัดผมให้อ่า student นักเรียนที่นี่ อาจารย์ที่ยังวนเวียนอยู่ วู้ เอาเรื่องทุกคน เฮ้ย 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 เฮ้ยใครเห็นมั้งวะ ไอสัตว์ผีขับตูระฟอง เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ใครเห็นมั่ง เนี่ยมันเลือดนี้แหละ เหมือนมีคนขับจักรยานอะ เนี่ยกูเจอผีนักบิดแล้วตอนนี้ โอ้ เชื่ออะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เจออะไรวะเนี่ย เฮ้ยภาษาบาลีผมอ่านออกทุกคน อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าผมเรียนภาษาบาเฮ้ย ได้ยินเสียงคนเดินปะ กูคุยกับใครกูมาคนเดียว เย ลาเลกา ซัมมูเช ฮัลโหล เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ย กูเจอแล้วเฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ยผีอยู่ไหนวะไอ้อึง อยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย sorry bedroom น้องอีไร this is my ghost เห็นไหม นี่คือห้องนอนของอีไร ใครห้ามมายุ่ง เฉียวว่าเฉียวว่าชัยชัยว่าชัยชาวชีชาวไฟชาวชีชาวชาวชีชาวชาวชีชาวไฟไอสัตว์ที่อะไรของกูเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวผมนะครับจะทำการนะครับอัญเชิญดวงวิญญาณครับอิเจลุนิจิตตังเจตะสุดังรูปังวิญญาณังพูดผีวิญญาณที่อยู่ที่นี่ถ้ารับรู้ได้แต่ถ้ายังมีอยู่จริงขอให้ออกมาให้เห็นด้วยเถิดวิงการเดียมเลวิโอซ่า